สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ฤกษ์ดียามดีคุณแม่ มาทำธุระที่บ้านคุณยายนะคะบ้านคุณยายถั่วเท่าเนาะพี่น้อง เป็นบ้านสวนนะคะ เป็นบ้านสวนมื้อนี้สิมาเอาเสาลงหลุมพี่น้องมาเอาเสาลงหลุมน้องชายเพิ่นสิเฮ็ดบ้านเออหลานชายเพิ่นสิเฮ็ดบ้านนะคะ ส่วนตัวเพิ่นไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะคะอ่าอันนี้คุณแม่ก็เลยพากันมาเอาเสาลงหลุมเพิ่นสิเฮ็ดบ้านหลังใหม่นะคะ จะทำบ้านหลังใหม่ก็เลยมาทำพิธีกันวันนี้ ข่อยกันนาทีคือเก่าพี่น้อง แม่ครัวค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แม่ครัวค่ะพี่น้องเมื่อวานกับอ่าเมื่อวานกับแม่ครัวคือกันอ่าแม่ครัวบ่ได้ทำคลิปหมู่แม่ครัวเมื่อวานเสียงฟังเสียงรถพี่น้องเอ้ยแหนไม่คักโพดค่ะเออแหนไม่คักโพดเมื่อวานเป็นแม่ครัวนะคะเมื่อก่อนนี่เป็นคุณนายอยู่ค่ะเป็นแม่ย่า <laughs> เป็นแม่ย่าก็เป็นแม่เฒ่าเมื่อก่อนนะคะเมื่อวานแม่ครัวมื้อนี้กับแม่ครัวอีกพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีค่ะพามาชมบรรยากาศบ้านคุณยายนะคะ คุณยายก็สิปลูกของกินไว้เต็มหน้าบ้าน อ่าลูกๆบ่อยู่หลานๆบ่อยู่ไป อ่า เมืองนอกเมืองนากันเบิดพี่น้องไปอยู่อิสราเอลกันเบิด อ่า อีกหลายผู้หนึ่งก็ไปอยู่สหรัฐนะคะ อ่าก็มีแต่เฮ็ดบ้านไว้ให้คุณตากับคุณยายเฝ้ามันนี่ก็สิเฮ็ดเพิ่มอีกหลังหนึ่งพี่น้องเฮ็ดไปก่อนซ้ำหาได้เนาะพี่น้องเนาะกลับมาเฮาก็สิได้มีบ้านมีเฮียนอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ปลูกต้นหมอกต้นไม้ไว้เต็มหน้าบ้านเนาะผู้เฒ่าจักสิเฮ็ดหยังพี่น้องคุณแม่ก็เลยพายางมาเบิ่ง บรรยากาศนะคะ คุณพ่อกับคุณตาเอ่อกับคุณแม่ก็มาแล้วพ่อกับแม่ของคุณแม่นี่เนาะอ่าบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องข้างๆนี่ก็จะเป็นป่ามันนะคะ อ่าอันนี้ก็จะติดถนนนะคะ ติดถนนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดีบ้านคุณยาย ปลอดโปร่งนะคะ อยากกินหยังเฮากระปลูกนะคะ มีบักย่อมมีบักม่วง มีหอดผักติ๋วมีหอดผักอัน กระโดน พี่น้อง อ่าของแปลกๆที่เพิ่นมากินนะคะ อ่าเบิ้งลวดเบิ้งเบิ้งขอสิพามาเบิ้งแม่ตะบักย่อมพี่น้อง บักย่อมกระโดกค่ะจักน้อยสงกรานต์นี่กินบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมื้อเจ้าเบิ้งบักย่อมหย่อยย้ำยางเด้อเห็นบ่อ่าหน่วยน้อยๆนี่เห็นบ่อ่ามีต้นใบหนาดต้นบักต้อง มีสารพัดละเพศที่เพิ่นปลูกไว้ถ้ากินของแบบบ้านๆผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกผักปลูกมีไว้กิน นี่แหละบ้านสวนค่ะเฮาก็สิอยู่กันอยู่จังซี่ล่ะอ่าเหลือสองเฒ่าให้เฝ้าบ้านหลังนี้นะคะ อีกหลังหนึ่ง ก็สิอยู่ติดกันไปอีกนะคะก็สิเตรียมเอาเสาลงหลุมติดกันนี่แหละในพื้นที่เดียวกันนะคะ อันนี้ของหลานสาวอ่าอันนั้นก็สิของหลานชายพี่น้อง อ่าก็พ่อได้ให้คุณตาคุณยายมาเฝ้าไว้ให้ผู้ละหลัง <laughs> อ่าหลานชายข่อยยังโสดเด้อค่ะ หลานชายข่อยยังโสดเด้อติดต่อได้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่อิสราเอลนะคะ พี่น้องแล้วว่าเพิ่นก็สิสร้างบ้านสร้างหยังของเพิ่นไว้กลับมาก็สิได้อยู่หลังของไผของมันเนาะ อีสานบ้านเฮาก็สิจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องไปอยู่ต่างแดนก็สิส่งมาให้พ่อแม่ทำอ่ากิจการไว้ถ่าทางบ้านเนาะเพราะว่าตัวเองก็ไปรับจ้างเขาเจ้าอยู่ทางอิสราเอลทางอ่าต่างประเทศเนาะเป็นแรงงานนะคะ เราก็เป็นแรงงานแถวบ้านนี้ก็สิปลูกอ้อยปลูกมันพี่น้องข้างๆเฮามีแต่ป่าอ้อยป่ามันออกมาอยู่บรรยากาศดี พวกคุณแม่ชอบอยู่จังซี่ล่ะค่ะอยู่แบบลูกทุ่งอยู่ในเมืองบ่ได้ดอกเป็นครอบครัวเอกอัก <laughs> เป็นครอบครัวเว้าแฮงแต่ของคุณแม่สองหลังอันห้องเว้ากันเด้ค่ะบ่ได้ด่ากันเด้แต่ว่าถ้าเฮืออื่นบ่เคยพ้อก็สิว่าเขาเจ้าด่ากันติก็สิว่าจั่งซี้บ่แม่นนะคะเฮาเว้ากันแต่ว่ามันอยู่มันอยู่ไกลกันจักหน่อยคุณยายก็หูหนวกจักหน่อยเลยกลายเป็นเว้าแฮงเลยเป็นเป็นครอบครัวเอกอัก <laughs> เนาะพี่น้องเพราะว่าไปอยู่ไกลโรงสีล่ะมันเลยเว้าแฮงนะคะอ่ะก็เลยมามาชมบรรยากาศบ้านคุณตาบ้านคุณยายทวดนะคะอ่ามื้อนี้ก็สิเอาเสาลงหลุมอีกหลังหนึ่งนะคะ พี่น้องตามหน้าที่แม่ครัวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะไปกันเด้อจ้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีนะคะ ส่วนนางงามก็ยังนอนบ่ตื่นค่ะ สงสัยสิตื่นสวยๆแล้วก็สิแลนมากินเนี่ยล่ะรู้ว่าคุณแม่มาเฮ็ดครัวอยู่นี่นะคะ พี่น้องจังใดก็ฝากติดตามอ่าฝากเป็นกำลังใจคุณแม่ในเด้อค่ะมื้อนี้ขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ